สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองนำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นตัวโรตารี่จอบหมุนนะคะ สินค้าคุณภาพจากค่ายNASAค่ะ เป็นตัวโรตารี่จอบหมุนนะคะ รุ่น RT185NP นะคะ ตัวนี้เป็นโรตารี่ค่ะ 185 เมตร 85 เซนตัว 9 บัวใบปั่นค่ะ ใส่แทรกเตอร์ 40-60 แรงม้าได้เลยนะคะ เป็นสินค้ามือสองสภาพสวยๆนะคะ ตัวนี้ค่ะ โครงสร้างสวยนะคะ ตัวโครงสร้างสวยค่ะ นี่ค่ะ ตัวยอยนะคะ ยอยปั่นมาครบนะคะ สีสันสวยเดิมค่ะ ตัวใบนี่ค่ะ ใบดีนะคะ ตัวนี้นะ นี่ค่ะ ท่านใดหาใช้งานกันนะคะ มองหากันอยู่สำหรับตัวโรตารี่จอบหมุนขนาด 9 บัวใบปั่นนะคะ ตัวนี้เมตร 85 ใส่แทรกเตอร์ 40-60 แรงม้า เรามีสินค้ามือสองสภาพสวยๆเข้านะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ตัวนี้นะ ท่านใดที่หากันอยู่ค่ะ 36,500 บาทเท่านั้นนะคะ สภาพสวยๆค่ะ สีสันสวยเดิมนะคะ ตัวนี้นะ นี่ค่ะ เป็นตัวโรตารี่จอบหมุนจากค่ายNASAนะคะ ขนาดเมตร 85 หรือตัว 9 บัวใบปั่น ราคาเพียง 36,500 บาทเท่านั้นนะคะ สีสันสวยเดิมค่ะ ใบดีนะคะ นี่ค่ะ ใบดีสีเดิม ยอยครบพร้อมใช้ ตัวฝาหลังสวยนะคะ ไม่มีการปะนะคะ ตัวนี้นะยังไม่มีรอยปะนะคะ นี่ค่ะ สวยๆพร้อมใช้ค่ะ ราคาเพียง 36,500 บาทเท่านั้นนะคะ สอบถามได้เลยนะ สินค้าอยู่ที่กำแพงเพชรค่ะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ แต่จะมีมัดจำบางส่วนก่อนการจัดส่งสินค้านะคะ สอบถามสั่งซื้อที่ 0810462640 ได้เลยนะ ขอบพระคุณค่ะ